Snail หรือเมือกหอยทาก นอกจากนำมาทำครีมแล้ว เรามาทำสบู่ได้หรือไม่ เดี๋ยว Krusu จะมาเฉลยให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ Krusu นะคะ สุพรรณวดีศิลารัตน์ ครูสอนสบู่อยู่ในกลุ่มปิด Facebook เรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี แล้วก็มีเพจโรงงานรับผลิตสบู่ by Krusu นะคะ ในการใช้ snail มาทำสบู่ก็ไม่ยากนะคะ เพลินช่วงนี้ครูสอนทำสบู่อะมิโนอยู่ เราจะนำตัว snail มาใส่ในสบู่ใสของเรา โดยเราขึ้นสูตรด้วยสบู่อะมิโนตามปกติ และเรา disperse ตัว snail หรือโพลีออกเรา แล้วก็ใส่ไปในสบู่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการ disperse part C ก่อนนะคะ part C เราจะใช้โพลีออก 1 กรัมนะคะ บิวทิลีนไกลคอล 4 กรัม แล้วก็น้ำกลั่น 13 กรัม เราจะเทบิวทิลีนลงในโพลีออกคนให้ทั่วเลยนะคะ ต่อไปเทน้ำลงโพลีออก คนให้กระจายให้ทั่วเลยค่ะ เขาจะเริ่มหนืดพองขึ้นมา ปล่อยให้เขาบวมสักพักนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม part A กับ B เลยค่ะ ชั่ง part A รวมกันเลยนะคะ ใน part A เราจะใช้น้ำ 14 กรัม HEDP 0.4 กลีเซอรีน 16 โพรพิลีนไกลคอล 10 โคคูอิลกลูตามิกแอซิด 70 กรัม นี่นะคะ part A ใน part B ใช้ TEA 48 กรัม น้ำ 20 กรัม เราตั้งให้ร้อน อุณหภูมิ 85 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ หรือดูว่า part A ละลายหมด แล้วเราจะเติม B ลง A ค่ะ จะเห็นว่า part B เขาเริ่มร้อนก่อน เรายกออกมาได้ก่อนนะคะ เรารอ part A ให้ใส เขาเริ่มใสขึ้นแล้วค่ะ จะเห็นว่าที่ก้นบิ๊กเกอร์เริ่มใสขึ้นนะคะ เรายกออกมาตั้งไว้ข้างนอกค่ะ กันมันฟู่ค่ะ ปิดไฟเตาได้เลยนะคะ ระหว่างเตาร้อนนี่เราเอา part C มาวางไว้ค่ะ ให้มันอุ่นสักนิดหนึ่งจะได้เทง่าย นี่นะคะ เขาจะค่อยๆร้อน ความร้อนเขาได้อยู่แล้วค่ะ ฟองเขาจะค่อยลอยขึ้นนะคะ เรารอให้ฟองขึ้นให้มากที่สุด แล้วเราค่อยเท part B ลง part A ค่ะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่า part B อุณหภูมิลดเปล่าก็ไปตั้งไฟอีกครั้ง นี่นะคะ จะเห็น part A ใสเลยนะคะ เอาละค่ะ เราค่อยๆเท B ลง A ระวังล้นนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าอุณหภูมิตกนะคะ เรานำไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟเข้าเหลวใสๆหน่อยนะคะ เหตุที่เราปิดฝาไว้เพราะว่าไม่ต้องการให้ข้างบนมันเย็นค่ะ ไม่งั้นเราต้องไปเข้าไมโครเวฟให้มันร้อนทั้งบีกเกอร์ได้นะคะ มันเริ่มฟูขึ้นนะคะ เรายกลงเลยค่ะ จะเห็นว่าฟองเริ่มลอยขึ้นมานะคะ จากข้างล่างค่ะ ข้างล่างจะใส เราสามารถหยด EO เพื่อลดฟองได้นะคะ ในกรณีที่เราไม่มี Essential Oil เราก็ใช้น้ำหอมผสมทวีนตามสูตรการผสมน้ำหอมค่ะ หยดลงไปที่ฟองนะคะ นี่นะคะ เราหยด EO ลงไป จะเห็นว่าฟองก็จะยุบหายวาบไปเลยนะคะ และเราเขี่ยค่ะ เขี่ยฟองเข้าหา EO นะคะเมื่อฟองยุบพอสมควรเราใส่พาร์ท 4 นะคะ โพลีออกลงไปคนค่ะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ คนเบาๆนะคะ เพื่อให้เกิดฟองน้อยที่สุด ถ้าฟองยังไม่หมดสามารถหยด EO ลงไปได้อีกนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เปิดไฟเตาแล้วก็ตั้งให้ฟองลอยขึ้นนะคะ จะเห็นว่าเขาค่อยๆใสขึ้นแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้แนะนำว่าให้ปิดฝาบีกเกอร์ไว้จะด้วยแรปหรืออะไรก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้สบู่ด้านบนแข็ง เห็นไหมคะ ค่อยๆลอยขึ้นค่ะ จะเห็นว่าฟองลอยขึ้นเกือบหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่กันเสียกับ EO เพิ่มได้นะคะ อันนี้เราหยด EO เพิ่มให้ ฟองยุบ เดี๋ยวเราจะหยด EO ให้ดูอีกครั้งนะคะ ว่าหยดไปแล้วฟองก็จะยุบทันทีเลยค่ะ นี่นะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ หยดกันเสียเลยนะคะ ทิ้งให้ฟองขึ้นอีกแป๊บหนึ่งเทลงโมเลยค่ะ เมื่อฟองเหลือน้อยแล้วเราเทลงโมเลยนะคะ ทิ้งไว้ให้เขาเซ็ตตัวแล้วแกะออกจากโมค่ะ แกะออกจากโมเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะลอง ล้างให้ดูค่ะ เป็นไงกันคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าไม่อยากลองผิดลองถูก สามารถ add เข้ากลุ่มเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี เพื่อ ลงคอร์สสบู่ amino acid ของเรา ซึ่งเราจะมีสูตรหลากหลาย สามารถสอบถามหรือทักไปได้ที่เพจโรงงานผลิตสบู่ รับทำแบรนด์สบู่ by ครูสุ LINE @ครูสุ หรือเข้ากลุ่มใหญ่เรานะคะ เรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี เราจะมีทีมงานคอยตอบคำถามและให้ความช่วยเหลืออยู่ หรือทักถามมาที่ YouTube นี้ก็ได้ค่ะ พบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ